นี่คือนักมวยไทยผู้ทำให้ศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นต้องสะเทือนครับ เป็นการเจอกันระหว่างทาดาชิ ซาวามุระครับ นักคาราเต้ดาวรุ่งจากญี่ปุ่นเจอกับสมาน ศ.อดิสรครับ นักมวยไทยชื่อดังจากเวทีสนามมวยลุมพินีครับ ไฟต์นี้จัดขึ้นที่ริกิพาเลสที่ญี่ปุ่นครับ เมื่อประมาณวันที่ 21 เดือนมิถุนายนครับ ปี 1966 ครับ นี่ฮะเราก็แสดงการไหว้ครูนะครับ ให้ชาวญี่ปุ่นได้ชมกันครับ เอาละครับ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสมัยก่อนนี่ Kickboxing ยังถูกคิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาอยู่นะครับ ตั้งแต่ปี 1963 แต่ไม่ได้รับการพูดถึงไม่ได้รับการนิยมสักเท่าไหร่ เพราะญี่ปุ่นยังคงภูมิใจในคาราเต้ฮะ ซึ่งไฟต์นี้นี่จะเป็นไฟต์ที่เรียกว่าเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การต่อสู้ของญี่ปุ่นไปอย่างสิ้นเชิงครับ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เดินความแข้งซ้ายครับทางด้านของสมานครับ ซ้ายครับสมานครับซ้ายสูงไว้ก่อนครับอุ้ยกระโดดถีบเข้ามาครับด้านสวามุระแม่เหลือเกินครับ นี่ครับนักคาราเต้ดาวรุ่งของญี่ปุ่นครับทาดาชิซาวามุระ เดินเข้าหาแข้งซ้ายครับหลบได้ครับ ถีบไปก่อนครับ ขวามาครับ ซ้ายอีกทีครับ สมานครับ ซ้ายสูงครับสมานเข้าหาขวาครับเรียกว่าสาดแข้งกันไปก่อนครับในยกนี้ครับ เน้นแข้งครับแคบเข้ามาครับ ขวามาครับทาดาชิสวามุระ ขวาโต้ครับ เจอหมัดขวาครับ แล้วจับบิดมาครับ ยังไงครับโอเวียงออกมาครับ แล้วกระโดดถีบแหม่เฉียวไปนิดนึงครับเกือบไปครับผมจังหวะนี้ ทั้งคู่ยังคงโต้เถียงอาวุธกันตลอดนะครับ ให้มาให้กลับทุกยำทุกดอกนะฮะจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับทางด้านของสมานครับผางเข้าลำตัวครับซ้ายผางครับเจอหมัดขวามาเปรี้ยครับระวังครับ หมัดของคาราเต้ก็ยังอันตรายครับนี่ครับแข้งขวาเข้าลำตัวครับผางเข้าไปครับทางด้านของสมาน ขวาผางครับซ้ายครับซ้ายผางครับซ้ายผางอีกทีครับซ้ายอีกทีครับเน้นแข้งไปก่อนครับผมจังหวะนี้ทางด้านเรานี่เน้นแข้งสาดแข้งกันยาวๆครับ อย่างว่าท่านี้เป็นยกที่หนึ่งครับ ยกที่หนึ่งยังไม่ต้องเอาจริงมากมายครับ เรียกว่าวัดพลังครับกะระยะกันไปก่อนดูระยะดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนครับผมจังหวะนี้ขวาสูงครับ แต่ถ้าน็อกยกแรกเลยก็ดีเหมือนกันครับ แต่อยู่ที่ว่าจะทำได้หรือเปล่า เดินเข้าหาครับ ขยับเข้ามาครับ แข่งแลกแข้งครับ ให้แข้งมาให้แข้งขับไม่โกงครับไปครับ เดินเข้าหาเหยียบซ้ายครับเหยียบซ้ายครับทางด้านของสมานครับโอ้ขวาสูงครับสมาน เดินเข้าหาผมจังหวะนี้ซ้ายนี้หลุดครับ ไกลไปหน่อยเจอซ้ายมาจากสวามุระ แย็บครับแย็บมาแย็บคืนครับ แย็บขู่ไว้ก่อนครับซ้ายครับ ไม่ถึงครับเจอหมัดขวามาแล้วเจอซ้ายโต้เข้าลำตัวครับ ผางไปครับเอาพักไปก่อน มาต่อกันยกที่2ครับ มาครับลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้นี่ภาพนี่อย่างตำนานอย่างเก่าครับภาพครับยังเป็นขาวดำอยู่เลยครับผมจังหวะนี้ครับแข้งมาไปครับ สาวามุระครับ แขบเข้าหาครับสมานซ้ายครับซ้ายครับซ้ายโอ้ย triple แข้งครับสามซ้ายสมานครับ สาวามุระพยายามจะออกมาโต้ครับแข้งมาแข้งคืน เดินขวาแข้งซ้ายครับไม่ถึงไกลไปตามด้วยแข้งขวาครับได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวาครับสมานขวาอีกทีครับสมานขวาอีกทีสมานผางเข้าไปครับ เดินเข้าหาครับซ้ายครับลำตัวครับสมานครับ สวามูรานีเสื้อผ้าหลุดลุ่ยแล้วนะฮะ นี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไฟนี้หรือเปล่าทำให้ Kickboxing ไม่ใส่เสื้อผ้ารุ่มร่ามแบบคาราเต้นะครับขวามาครับขวามาขวาคืน เดินเข้าหาซ้ายครับลำตัวครับสวามุระขวาไม่ถึงครับสวามุระ เน้นแข้งเหมือนกันครับเอาซ้ายครับ คิดไม่ออกบอกซ้ายครับขวาครับคิดไม่ออกบอกขวาครับสมานครับ แม่ครับยับมายับมาหมัดไม่ถึงเจอซ้ายลำตัวซ้ายลำตัว triple ซ้ายลำตัวสี่ดอกเข้าไปผางเข้าไปสี่ผางครับผมจังหวะนี้โอ้โหครับซ้ายมาครับสมมติโอ้จะสี่แข้งเหมือนกันครับแต่ไม่ถึงครับ เรา footwork ดีกว่าครับ โอ้ยเจอหมัดขวาหน้าหงายครับตามด้วยขวาโอ้ยลื่นล้มครับไม่เป็นไรครับได้เขินไปครับ แหมลงไปนั่งเครงครับไม่เป็นไรครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับซ้ายครับ ขยับเข้าหาครับซ้ายครับผางเข้าไปครับถีบออกมาเหมือนกันครับสวามุระ ขวามาครับสวามุระครับ ซ้ายครับไม่โดนดีครับไกลไปครับ เข้าออกเร็วนะครับสมาเนี่ย footwork แกดีนะครับเข้าเร็วออกเร็วครับ อ่ะเหมือนทางด้านของซาวามุระจะมี footwork เหมือนกันครับซ้ายมาครับซาวามุระ เดินเข้าหาครับขวาเตะตัดขาไปก่อนครับขวาขึ้นมาลำตัวขวาสูงครับหลบไวเหมือนกันครับซาวามุระครับซ้ายก็ยังหลบได้ครับขวายังหลบได้ครับซาวามุระนะครับ ซาวามุระยังคงพริ้วอยู่ครับ ไปครับวางกันต่อกลางเวทีครับมาครับหมัดขวาเอาหมดยกที่2ครับ นี่ผู้ชมชาวญี่ปุ่นเมื่อก่อนครับผม นี่ครับ อ่ะกรรมการของเรานะฮะ ปาดเหงื่อไปก่อนครับน่าจะเหนื่อยครับกรรมการครับ อ่ะมาต่อกันยกที่3ครับผมจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายมาก่อนครับยังคงเน้นแข้งอยู่นะฮะเดินเกมด้วยแข้งอยู่ครับทางด้านของซาวามุระเราก็แข้งเหมือนกันแข้งซ้ายโอ้แต่โดนจับแล้วก็เทครับแหมเกิดไปแล้วก็เทคืนไปเหมือนกันครับเทมาเทกลับไม่โกงครับผมจังหวะนี้เดินเข้าหาครับ จับไว้ก่อนครับยังไงครับ แม่ครับภาพมันตัดไปตัดมาครับหมัดขวาครับโอ้โหตามด้วยเข่าซ้ายครับเกือบจะสุดครับเมื่อสักครู่แต่จับเราเทลงไปเราก็พลิกมา จะเทเราแต่เราพลิกกลับนะครับแม่ หลักเหลี่ยมเราดีครับนี่ครับเทลงไปครับนอนหงายแล้ววันครับแต่ยังไม่ตั้งคุ้มครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับแข้งขวามาครับทางด้านของสมานครับซ้ายมาสวามุระ เดินขวาโอ้แข้งซ้ายลำตัวครับผางเข้าไปหนึ่งทีครับตามด้วยหมัดขวาแล้วแข้งซ้ายผางครับแล้วตีเข่าขวาครับมาเป็นชุดครับแหมสมานเริ่มออกอาวุธเป็นชุดครับ เดินเข้าหาครับสมานครับเข้าไปครับแข้งขวาเริ่มเข้าเร็วขึ้นนะฮะ แหม แม้ว่าจะอยู่ไกลก็เข้าถึงตัวครับแข้งขวาครับโดนไปหนึ่งดอกผางครับอุ้ย หมุนไปหมุนมาหมุนติ้วติ้วครับ เจอครับยังไงครับ แหม เอาเดินเข้าหาครับ อันนี้ไม่ใช่กติกาเคียวคุชินนะฮะเพราะฉะนั้นคือสามารถต่อยใส่หน้าเตะใส่หน้าได้นะครับเต็มที่ครับ นะฮะใช้กติกาของศิลปะการต่อสู้ใดศิลปะการต่อสู้มันครับใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับแต่ว่าเน้นแข้งครับผมทั้งสองคนเน้นแข้งทั้งคู่ครับ ก็มาวัดกันว่าแข้งคาราเต้กับแข้งของมวยไทยใครจะหนักกว่ากันครับผมจังหวะนี้แข้งซ้ายลำตัวผางครับเจอหมัดขวาเข้าไปครับระเวียงออกมา เดินขยับเข้าหาครับแข้งขวาครับผาง มาครับโอ้ยช่วงนี้ซาวามุระนี่เกียร์อายาวๆครับซาวามุระเกียร์อาโอทีมาครับเจอหมัดขวาคืนแล้วเวียงไปกลิ้งเป็นลูกขนุนลุนๆเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ แม่ เดินเข้าหาครับผมทางนั้นของสมานครับแข้งขวาไปแหม่วืดครับ แหมเชือกมันหย่อนไปหน่อยครับพิงเชือกเราแบบเด้งได้ไกลเห็นไหมครับโอ้โหครับโอ้ยจังหวะนี้ครับแหม ยังไงครับ อย่ามาลุกช้าครับลุกช้าลุกช้าเจอนับครับลุกช้า ไปครับผมว่ากันต่อครับแหมภาพกระตุกนิดนึงครับเข้าไปครับมาครับขวาครับจับตีเข่าซ้ายขวาตีขวาครับโอ้โหเริ่มโดนเข่าครับหมัดขวาแหมหลบได้ครับซ้ายผางเข้าไปลำตัวครับผมจังหวะนี้ครับมาครับซ้ายครับปุ๊บจับโอ้หมัดขวาหน้าหงายครับโอ้โหซาวามุระเริ่มพลือโชครับซาวามุระเริ่มพิงเชือกเริ่มมีอาการพลือโชครับแม่หมดยกเสียก่อนครับแม่เราดูสภาพในมุมครับ โอ้โห แม่เราดูผู้ชมครับดู reaction ผู้ชมนะมาว่ากันต่อครับยกที่4ครับ เอาละครับ ต้องดูว่าซาวามุระฟื้นหรือยังครับ เดินเข้าหาครับสมานครับซ้ายครับแหม่หลุดไปนิดนึงครับซ้ายแน่เจาะยางครับแหม่ยกนี้เน้นเจาะยางครับสมานครับซาวามุระเริ่มเกียร์อาเกียร์อายาวๆครับซาวามุระทางนั้นเรา สมานนี่สืบเท้าเข้าไปครับเข้ามาครับแข้งขวาแหม่เลยไปหน่อยครับติดเชือกครับเดินเข้าหาครับเนี่ยขวามาครับซาวามุระ จังหวะนี้สมานเข้าประชิดครับขวาเข้าไปครับ เจอจับไว้ครับ ออกมาก่อนครับ สมานนี่เดินบทเดินบี้ครับเดินขยี้เดินตามติดครับเข้าไปครับแหมไม่โดนครับเข้ามาหมัดขวาครับ แต่ต้องไม่ประมาทครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายผางผางสามผางสี่ผางครับโอ้โหโดนไปสี่ผางครับผมห้าขวาครับโอ้โห เริ่มพลือโชครับซาวามุระเริ่มพลือโชซาวามุระพยายามจะโต้แต่โดนเตะโดนหวดผางโดนหมัดเข้าไปอีกหนึ่งดอกเปรี้ยยังไงดีครับผมจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ ขวาผางครับหมัดเข้าไปครับซาวามุระพยายามจะโต้ครับเจอจับตีเข่าตีเข่าซ้ายจับตีเข่าขวาผางลงไปครับนอนเคลงครับเจอเข่าขวาครับแล้วโอ้โหจะเคลี้ยงเราลงมาครับจะจับเราทุ่มครับ แม่แต่เราบิดตัวได้เสียก่อนนะฮะ เลยไม่หนักครับ เดินเข้าไปครับ สมานครับ ขวาแล้วจับตีเข่าผางผางครับ แหมวิ่งครับซาวามุระวิ่ง สมานเข้าไปครับจะกระโดดถีบแต่ล้มเองครับ โอ้โหจะกระโดดถีบเขาแต่ลงไปล้มเองนะครับผมจังหวะนี้ครับแหมยักหงายครับยักหงาย เดินเข้าหาแข้งซ้ายครับโอ้ยเริ่มพลือโชว์ครับหมัดขวาผางครับ โอ้ยลงไปเรียบร้อยครับ นอนหงายแลหวันตั้งคุ้มดีกว่าครับ จังหวะนี้ครับ และหลังจากนี้ครับทำให้ทางญี่ปุ่นนี่ต้องมาจริงจังเรื่อง Kickboxing มากขึ้นนั่นเองครับผมจังหวะนี้